สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องความเป็นมาของชาติไทยนะคะ กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ จะต้องเรียนนะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ความเป็นมาของชาติไทยนะคะ ในสมัยสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ก่อนที่จะมีสยามประเทศเนี่ยนะคะ แต่ก่อนนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ กันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยที่3นะหน่วยที่ 3 เรื่องความเป็นมา ของชาติไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ แล้วก็อาจจะดูประวัติและผลงานสำคัญของบุคคลสำคัญของพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยกันด้วยนะคะ ชาติไทยนะคะ ไปดูกัน เริ่มแรกเลยนะคะก็คือเรื่องการก่อตั้งนะคะอาณาจักรสุโขทัยนะคะอันนี้คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ จังหวัดสุโขทัยอันนี้ เรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่นะคะแต่เดิมเลยนะคะ สร้างอาณาจักรสุโขทัยเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นมรดกโลกนะคะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ ไปดูกันนะคะว่า สุโขทัยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ การ ก่อนสถาปนานะคะอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย ขึ้นนะคะ ดินแดนแถบนี้เคยถูก อาณาจักรเขมรโบราณนะคะ ปกครองอยู่นะคะ ขยายความยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีอิทธิพลแผ่ขยายมาในชุมชนบริเวณนี้นะคะ ก็ จากหลักฐานก็คือตำนานเรื่องพระร่วงนะคะทรงสวยน้ำให้เขมรนะคะ แล้วก็จากโบราณสถานนะคะ หรือโบราณวัตถุเกี่ยวกับศิลปะของเขมรนะคะ ซึ่งสร้างมาก่อนที่จะเกิดสมัยสุโขทัยขึ้นนะคะ เมื่อสมัยพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะ ศตวรรษนะคะ100 ปี นะ180 ปีนะคะ พ่อขุนผาเมืองนะคะ และพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยร่วมกันขับไล่นะคะ อำนาจของเขมรออกไปได้สำเร็จนะคะ พ่อขุนผาเมืองได้สถาปนานะคะ แล้วก็ ให้พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์นะคะครอง สุโขทัยแล้วพ่อขุนบางกลางหาวนะคะก็เปลี่ยนพระนามใหม่ชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะนับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์พระร่วงนะคะพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนผาเมืองเป็นเพื่อนกันนะคะ ขับไล่นะคะลบนะคะเอาขอมหรือเขมรเนี่ยออกไปจากสุโขทัยแล้วก็ได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวให้เป็นกษัตริย์นะและเปลี่ยนชื่อเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ มาดูพระมหากษัตริย์มีทั้งหมด9พระองค์นะรายนาม9พระองค์ในสมัยสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะหรือพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะคะ แล้วก็พ่อขุนบานเมืองนะคะเป็นลูกชายคนที่1ของพ่อขุนศรีอินทราทิต แล้วก็คนที่3นี้สำคัญมากเลยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นลูกชายคนที่2ของพ่อขุนศรีอินทราทิตเนาะ มาดูอีกรอบนะคะว่ามีพระมหากษัตริย์ชื่อว่าอะไรบ้างพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบานเมืองพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระยาเลอไทยพระยาง่วนำถมนะคะพระมหาธรรมราชาที่1หรือพระยาริไทยพระมหาธรรมราชาที่2พระมหาธรรมราชาที่3หรือพระยาไสหรือไทยหรือไสลิไทยแล้วก็คนสุดท้ายพระมหาธรรมราชาที่4หรือเรียกว่าบรมปาลนะครองเมืองพิษณุโลกนะซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้นนะคะเมื่อจบยุคสุโขทัยก็เปลี่ยนผ่านไปยุค อยุธยานะคะอยุธยาก็มาครอบครองสุโขทัยอีกตอนหนึ่งนะแต่ยุคเริ่มแรกของไทยเลยก็คือสมัยสุโขทัยนะคะโดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นคนแรก ที่เป็นพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์พระร่วงนะคะ มาดูเศรษฐกิจกันบ้างนะคะของสุโขทัยพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะ การปกครองเนี่ยด้านการปกครองก่อนนะคะมีความมั่นคงนะของสุโขทัยในระยะแรกนะสุโขทัยมีดินแดนที่ไม่กว้างนักนะคะและก็ต้องทำสงครามกับอาณาจักรใกล้เคียงเพื่อขยายอำนาจนะคะ เช่นขุนสำชนเจ้าเมืองชอดนะคะได้ยกทัพมาตีเมืองตากของสุโขทัยการรบในครั้งนี้นะคะก็ได้พระโอรสองค์เล็กก็คือพ่อขุน ของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะชนช้างชนะขุนสามชนนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตก็เลยทรงตั้งพระนามพระโอรสองค์เล็กว่าพระรามคำแหงนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะคะหมายถึงรามผู้กล้าหาญนะคะ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงก็คือกษัตริย์องค์ที่ 3 ของสุโขทัยนะคะ เป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ สุโขทัยมีความมั่นคงและขยายดินแดนไปได้กว้างมากเลย โดยวิธีการของพระองค์ก็คือการผูกมิตรกับเพื่อนบ้านนะคะ โดยส่งทูตจีนไปทำสงคราม แล้วก็มีการทำส่งทูตไปจีน แล้วก็มีการทำสงครามในดินแดนต่างๆด้วย มาดูสุโขทัยไปผูกมิตรกับใคร ล้านนา พะเยา นครศรีธรรมราช และมอญนะคะ ส่งทูตไปจีน แล้วจีนก็ส่งคนนะคะ เพื่อมาสอนการทำเครื่องสังคโลกนะคะ หรือคล้ายเหมือนเครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณนะคะ มอญนี่นะคะ มอญอยู่ตรงนี้ สีชมพู ล้านนา สีเขียว พะเยา สีเทาๆนี้ สุโขทัยของสุโขทัยเองเลยนะคะ สีฟ้า แล้วก็ ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ ไปเพื่อไปผูกมิตรนะคะ ฝั่งนี้ยังเป็นพื้นที่ของเขมรอยู่นะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ของอยุธยา และอยุธยาก็กวาดหมดเลยนะคะ สถานะของผู้ปกครองในสมัยสุโขทัยนะคะ ในระยะแรกนะกรุงสุโขทัยนะคะ ยังมีดินแดนไม่กว้างใหญ่นักนะคะ ประชาชนมีน้อยทำให้ ผู้ปกครองสุโขทัยมีความใกล้ชิดกับประชาชนเปรียบเหมือนพ่อกับลูกนะคะ ผู้ปกครองถูกเรียกว่าพ่อขุน ประชาชนนะเปรียบเสมือนลูกนะคะ ในศิลาจารึกหลักที่1นะคะได้ระบุว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเขาได้สร้างศิลาจารึกหลักที่1ว่าการกล่าวถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะทรงใช้ เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ราษฎร ซึ่งมีการสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ของราษฎรนั่นเองเนาะสั่นกระดิ่งหน้าประตูวังนะคะ มาดูรูปแบบการปกครองสมัยสุโขทัยก็คือสีฟ้านี่สุโขทัยนี่ตัวนี้คือประเทศไทยสยามประเทศในปัจจุบันเนาะสีฟ้าฟ้านี่สุโขทัยอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ใต้ภาคเหนือเนาะมาดูเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางการปกครองนะคะทางวัฒนธรรมนะคะเมืองลูกหลวงด้วยมีเมืองหลวงก็ต้องมีเมืองลูกหลวงก็คือบรรดาเมืองลูกหลวงเนี่ยไปปกครองนะคะทำหน้าที่เป็นเมืองหน้าด่านนะคะเป็นที่สะสมเสบียง อาหารและกำลังคนนะคะเมืองลูกหลวงก็ประกอบไปด้วยทิศเหนือก็เมืองศรีสัชนาลัยนะคะ ด้านตะวันตก อันนี้ด้านใต้เนาะทิศเหนือศรีสัชนาลัยทิศใต้ ก็คือเมืองสะหลวงนะคะทิศใต้เมืองสะหลวงนี่มีสีให้ด้วยนะคะ เมืองศรีสัชนาลัยสีส้มเนาะเมืองสะหลวงสีเขียวนะคะเมืองสองแควนะคะอยู่ทิศตะวันตกสองแคว นะคะแล้วก็เมืองชากังราวนะคะกำแพงเพชรนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ 3เมืองพญามหานครนะคะก็เป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไปจากเมืองลูกหลวงนะคะ4เมืองเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะถูกส่งนะเจ้าเมืองเข้าไปที่เป็นเชื้อสายเจ้าเดิมนะไปปกครองเมืองพญามหานครเนาะ แล้วก็มีอำนาจปกครองตนเองนะและแต่ต้องขึ้นตรงต่อสุโขทัยด้วยก็คือการสวามิภักดิ์มาดูเมืองต่อไปคือเมืองออกหรือเมืองประเทศราชนะคะเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลมากเลยต้องส่งสวยส่งเครื่องบรรณาการมาให้ด้วยนะคะเป็นเมืองที่มีกษัตริย์ของตนเองนะคะปกครองอยู่แต่ต้องยอมอ่อนน้อมต่อสุโขทัยด้วยการถวายเครื่องบรรณาการนะคะไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหารเงินทองอะไรต่างๆนะตามเวลาที่กำหนดเนาะ เมืองประเทศราชจะอยู่ห่างไกลออกไปจากเมืองมากๆเลยนะคะ ราษฎรในสมัยสุโขทัยก็มีอิสระในการประกอบอาชีพนะคะดังหลักศิลาจารึกหลักที่1นะคะได้บันทึกลงไปนะคะได้ระบุว่าใครจักใคร่ค้าช้างค้าใครจักใคร่ค้าม้าค้าใคร จักใคร่ค้าเงินค้าทองค้านะคะก็คือ ประชาชนนะคะอยู่ใต้นะการปกครองที่มีกฎหมายยามสงบนะคะยามไม่มีศึกสงครามเนี่ยประชาชนก็สามารถที่จะทำไร่ไถนาค้าขายและแต่ในยามสงครามก็มีหน้าที่เป็นทหารเนาะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพนะคะในการค้าขายเนาะ การสูญเสียอำนาจของสุโขทัยมีเกิดขึ้นสูงสุดก็ต้องมีเสื่อมอำนาจนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนาะในทางพระพุทธศาสนาเนาะเมื่อมีการสูญเสียอำนาจของสุโขทัยนะสาเหตุมาจากความอ่อนแอด้านการทหารการแย่งชิงอำนาจภายในสุโขทัยนะการค้ากับต่างประเทศเริ่มตกต่ำลงนะคะแล้วก็กรุงศรีอยุธยาก็คือ สมัยที่2ของชาติไทยเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเนาะสุโขทัยก็เลยเสื่อมอำนาจลงกรุงศรีอยุธยานะคะอยู่ทางตอนใต้มีความเข้มแข็งทางการเมืองการทหารเพิ่มมากขึ้นนะและอยู่ทำเลที่ดีกว่าสุโขทัยจึงทำให้สุโขทัยอ่อนกำลังลงและก็ต้องไปยอมสวามิภักดิ์ให้กับอยุธยานะคะมาดูด้านเศรษฐกิจนะคะอันนี้เป็นภาพนะคะภาพถ่ายเนาะการเกษตร นะแบบพึ่งพาตนเองนะพืชหลักนะที่ปลูกได้ก็คือข้าวและพืชอื่นๆนะคะมีตลาดสำหรับนำสินค้ามาขายเรียกว่าปะสารนะตลาดปะสารเนี่ยเนาะ ขายสินค้านะให้ประชาชน ใช้จ่ายใช้สอยนะได้ตามอิสระเลยนะคะสินค้าที่ขายนะคะสินค้าที่ขายที่ประสานเนี่ยก็มีมะม่วงเนาะมะพร้าวนะคะมะขาม อันนี้ลูกตาลนะคะหมากพลูนะคะ สมัยก่อนกินหมากเนาะ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนาะ ทางการนะคะได้ส่งเสริมการค้าให้สะดวกขึ้นนะและอนุญาตให้ขายอย่างเสรีนะคะยกเว้น การเก็บนะคะจังกอบนะคะหรือเรียกว่าค่าผ่านด่านให้แก่พ่อค้าต่างถิ่นทำให้พ่อค้าต่างถิ่นเนี่ย เข้ามาค้าขายมากเลยก็คือ เข้ามาโดยไม่เก็บภาษีเนาะดังศิลาจารึกหลักที่1ตอนว่า เมื่อ ชั่ว พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบ ในไพร่ลู่ทางนะเพื่อนจูงวัวมาค้าขี่ม้าไปขายใครใครจักค้าช้างค้าใครใครจักค้าม้าค้าใครใครจักค้าเงินทองค้านะคะแปลได้ว่าในสมัยนะคะพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเจ้าเมืองไม่เก็บภาษีผ่านด่านประชาชนเดินทางไปค้าขายได้อย่างสะดวกสามารถจูงวัวจูงม้าไปขายค้าม้าค้าช้างนะคะค้าแร่เงินแร่ทองได้ตามอิสระเลยนะคะเหมือนเชิญชวนเข้ามาค้าขายเนาะในเมืองนะคะทำให้ผู้คนมากขึ้นนะคะ การค้ากับต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะคะก็คือ มีชาวจีนอินเดียและอาหรับเดินทางเข้ามาค้าขายนะคะและมีการค้ารูปแบบใหม่เกิดขึ้นในสมัยนี้ก็คือการค้าภายใต้ระบอบ รัฐบรรณาการระหว่างไทยกับจีนนะคะสุโขทัยได้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาเรียกว่าเครื่องสังคโลกนะคะเพื่อนำมาขายให้กับราชอาณาจักรและได้ส่งขายกับรัฐต่างๆเนาะการค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยสุโขทัยไม่มีหลักฐานแน่นอนแน่ชัดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องสังคโลกนะคะโดยการนำการผลิตของจีนมาใช้นะคะแล้วก็มีหลักฐานก็คือเตาดูเรียงนะคะก็คือเตาเผาเครื่องปั้นดินเผานี้นั่นเองนะคะ สำคัญมากเด่นมากนะเครื่องสังคโลกส่งขาย นะคะ มาดูเรื่องสุดท้ายก็คือบุคคลสำคัญนะคะของสุโขทัยก็จะมีบุคคลเด่นๆก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เดิมชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์พระร่วงเนาะผลงานที่สำคัญคือขับไล่เขมรออกไปได้สำเร็จแล้วก็สงครามทำสงครามกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดรบชนะชนช้างชนะเนาะโดยให้ลูกของท่านเอารถคนที่องค์เล็กก็คือพ่อขุนรามคำแหงเนาะมาดูพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ มีความสำคัญเด่นๆมากในสมัยสุโขทัยในปัจจุบันนะคะก็ยัง ใช้ลายสื่อไทยของท่านด้วยนะคะก็คือภาษาไทยรากฐานความเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะดังหลักศิลาจารึกบันทึกไว้เนาะทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่3แห่งราชวงศ์สุโขทัยพระองค์เป็น พระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับนางเสืองนะเมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 18 พรรษาเนี่ยทรงออกรบร่วมกับพระราชบิดา โดยชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองฉอได้สำเร็จนะคะ และทรงขึ้นครองราชสืบราชสมบัตินะคะต่อจากพ่อขุนบางเมือง พ่อขุนบานเมืองนะคะ ซึ่งเป็นพระเชษฐาก็คือพี่ชายนั่นเองนะคะ ผลงานที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อันนี้คือท่านเองนี่คือกระดิ่งสั่นกระดิ่งหน้าประตูวังร้องทุกข์ให้ประชาชนมาร้องทุกข์และท่านก็ได้ตัดสินคดีความให้เองเลยโดยยุติธรรมเนาะผลงานที่สำคัญคือการปกครองอย่างใกล้ชิดต่อมาเรียกว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะทรงสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรนะคะอาณาเขตของสุโขทัยเนาะส่งเสริมการนับถือพระพุทธศาสนา นะคะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของรัฐไทยสมัยต่างๆเนาะและมีการประดิษฐ์ <coughs> ตัวอักษรไทยหรือว่าเรียกว่าลายสือไทยนั่นเองนี่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรากฐานภาษาไทยที่ได้ใช้ในปัจจุบันนี้นะคะและทรง ตั้งเตาเผาเครื่องผลิตเครื่องสังคโลกนะคะ ก็คือเตาดูเรียงเนาะทรงทำ สร้างทำนบกั้นน้ำนะคะด้วยนะคะ และยกเว้นค่าผ่านด่านภาษีเนี่ยเรียกว่าจังกอบนะคะ ทรงสร้างความสัมพันธ์ด้านการทูตและวัฒนธรรมกับแคว้นต่างๆ ต่อไปบุคคลสำคัญ นะในสมัยสุโขทัยคนที่3เนี่ยก็คือพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาฤทัยนะผลงานที่สำคัญคือรวบรวมเมืองต่างๆเข้าด้วยกันให้เป็นสุโขทัยนะคะ พระองค์ก็ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเกี่ยวกับศาสนา ไตรภูมิพระร่วงนะไตรแปลว่า3โลก3ภพสวรรค์นรก นะคะ แล้วก็โลกมนุษย์นะให้คนเกรงกลัวต่อบาปนะคะ และพระองค์ก็ทรงใช้ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสื่อกลางในการเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปแล้วนะคะ ความเป็นมาของชาติไทยนะคะ ก็คือสมัยแรกเริ่มเลยก็คือสมัยสุโขทัยที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต้องเรียนรู้นะคะ นักเรียนก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะนักเรียนกดถัดไปเพื่อทำข้อสอบ 5 ข้อนะไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ